ดีขนาดไหนก็ตามดูถ้าวิบากกรรมเก่า สร้างมาไม่ดี มันก็ได้รับวิบากกรรมนั้น <coughs> เห็นดีในปัจจุบัน ถ้าอดีตชาติเป็นยังไงเราก็ไม่ทราบ ก็ใจอยู่บอกว่าถ้าอยากทราบอดีตชาติก็ดูในปัจจุบัน ก็ดูในปัจจุบันเอ้าก็เป็นคนดีมาแล้วเกิดอุบัติเหตุ หรือว่ามีเรื่องวุ่นวายยุ่งเหยิงได้ยังไง ก็เป็นคนดีตลอดนี่ ใช่ คือมีความรู้สึกนึกคิดดีนิดหนึ่ง คือบุญกับบาปมันทำคู่กันมาคู่กันมานั่น เวลาที่ใกล้จะตายก็คิด ได้ดีนิดหนึ่งก็เอาเชื้อดีมาเกิด <coughs> เมื่อนี้นิดหนึ่ง เชื้อที่ไม่ดีก็ตามมาตามมา นี่ก็เราจะมองดูภายนอก ก็เหมือนมองดูคนนี่นะ อย่างนั้นโบราณจึงว่า คนล้มอย่าข้าม เวลาที่อีกเจ้าหนึ่งตกระกำลำบากตกทุกข์ได้ยากอยู่ก็อย่าเพิ่งไปว่ากัน เพราะมันมีดีมีชั่วคู่กัน มีสูงมีต่ำ คู่กันไปคู่กันไปในบางครั้งเขารับวิบากกรรมอยู่ทรุดลงไป สมควรที่จะเข้าไปช่วยเหลือ คนไม่ยอมเข้าไปเหยียบย่ำทำลายเหยียบย่ำทำลาย นี่พระพุทธเจ้านี่อุบัติขึ้นนี่ก็เพื่อต้องการให้พวกเราเป็นประชาธิปไตย ไม่อยากให้เหลื่อมล้ำต่ำสูง อยากให้เสมอกันไปเสมอกันไป ดูแลกันโดยธรรม แต่เคารพกันด้วยบุญตัวนั้น เหมือนพวกเทวดาเคารพกัน เคารพกันนะพวกเทวดานี่เป็นบุญบุญก็เคารพไม่มีการแต่งตั้ง ถ้าคนมีบุญเดินผ่านพวก บุญไม่มากบุญคนมีบุญมากเดินผ่าน เทวดาที่มีบุญน้อยหรือศักดิ์น้อยนี่ก็ ขาอ่อน เดินไม่ไปเดินไม่ไหว นู่น บารมีเหนือกันอย่างนั้น ไม่มีการแต่งตั้งเหมือนโลกมนุษย์นี่ ถ้าจะพูดถึงว่าโลกนั้นเป็นโลกบุญ ที่เหนือกว่าบาปโดยประการทั้งปวง ที่แต่พวกเรานี่ เป็นโลก อีกโลกหนึ่งก็คือโลกความคิด โลกความคิดที่บอกว่ามันเหนือ อะไรก็เอ้าเหนือกรรมตัวนั้นที่สร้างมา มันเป็นความคิดใหม่ไง คือไม่ยอมรับสภาพนั่นแหละเรียกว่าความคิดที่เหนือกรรมที่สร้างมา ไม่ยอมรับสภาพ ถ้ายอมรับสภาพได้เหมือนกับเทวดาก็ยุตินะ หวานนมขมกลืนก็หวานนมขมกลืนมันก็ไปไหนไม่ได้แต่มนุษย์ไม่ยอม พออยู่ในตระกูลต่ำหน่อยถูกติฉินนินทาถูกเขาว่า ดูถูกเหยียดหยามก็โกรธโมโห เนี่ยเรียกว่าไม่อยู่ตามสภาพนั้นๆเป็นความคิดที่คิดที่จะเหนือกรรม จะเหนือได้ไหมล่ะ ใช่มันมีเหลื่อมล้ำต่ำสูง ก็มีบ้าง ถ้าเราเข้าใจเรื่องกรรมนี่มันไม่ทำลายกันนะ ช่วยกันได้ เราก็เป็นญาติกันหมด ไม่มีใครไม่เคยเป็นญาติกันเราเป็นญาติกันหมด ไม่มีใครไม่เคยเป็นผัวเป็นเมียกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นวงศาคณาญาติถ้าเข้าใจธรรมะมันก็อยู่สบาย เวลาอีกคนหนึ่งล้มเราก็ดึงขึ้น ช่วยกันดูแล ประคบประหงมกันนี่มันก็พอได้อันนี้มันไม่ยอมที่ว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรานี่โอ้มันคนละอย่างก็ไม่นะ แล้วเอาใจเราดีไปใส่ใจคนชั่วมันก็ไม่ได้ แต่มันก็ต้องปรับสภาพของมันเอา ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องอยู่ในสภาพนี้ คือเข้าใจสภาวะที่ชอบทางด้านคุณงามความดีก็คบคนดีนะ เสวนาจะพาลานังบัณฑิตนันจะเสวนา หาคบคนดีซะไม่ต้องไปคบคนเลว คือชอบทางดีไงชอบไม่ได้ชอบทางชั่วแล้วก็คบคนดี คบบัณฑิต บัณฑิตผู้รู้บุญรู้บาป ผู้รู้สิ่งไหนควรไม่ควร รู้พ่อรู้แม่ รู้วงศาคณาญาติรู้ผัวรู้เมียรู้ลูก รู้ครูบาอาจารย์สมควรว่าแยกแยะ นี่คบบัณฑิตคบบัณฑิตเราก็มี สติกำลังปัญญา แล้วรู้การที่ควรไม่ควร อันนี้สร้างบุญสร้างกุศลได้ ไม่ต้องไปรับวิบากกรรม ในการต่อภพต่อชาติที่ว่ามันหนักนะกันที่เป็นกรรมทางด้านเลวที่เรียกว่าอกุศลกรรม เราทำกรรมทางด้านดีที่เรียกว่ากุศล <coughs> ตัวนี้ นะ ผู้ที่ชอบไงผู้ที่ชอบสร้างคุณงามความดี นี่ก็ว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราพอวกกลับมานี่มันเป็นอย่างนั้นนะ นี่เราว่าเขาชั่วเราก็จะบอกว่าจะไปคบเขาเลย เขาถือว่าเป็นญาติหมด เอาเมื่อญาตินั้นไม่ดีคบทำไม นั่นนะ นี่โครงการสะพานบุญก็เลยแสวงหาคนดีกลุ่มนั้นกลุ่มนั้นกลุ่มนั้น พอได้ไหมเฮ้ยพอได้นะ นี่ก็จะไปบ้านใส่ทองอยู่นี่ ว่ามีคนจนไม่มาก 2-3 หลังคานี่แหละ ตอนแรกนะหรือตอนนี้มากกว่าเก่าก็ไม่ทราบ <laughs> คงผู้ป่วยติดเตียง ดูแล้วว่า มันเข้ากับ โครงการ ที่บอกว่าสะพานบุญ แบ่งปันผู้ที่ยากไร้และอนาถา คือเข้ากันกับผู้ที่ยากไร้และอนาถาเล่าตัวนั้น อันนั้นไปบ้านใจทองก็เอาตัวนั้น คือจะเข้าไปจุดที่มี นี่ก่อนกลุ่มของที่เป็นชมรมสมาชิกชมรมใช่ก่อน เป็นจุดเป็นจุด ยกเว้นในนี่นะยกเว้นใน ตำบลหัวนาคำ ตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับชมรม เพราะว่าเราครอบไปหมดในตำบลนี้เพราะเราอยู่ตำบลหัวนาคำ เมื่อออกจากตำบลหัวนาคำ สมควรที่จะเข้าไปสู่ สมาชิกชมรม ตอนนี้ก็บ้านไทยทองนี่ใกล้อยู่ เมื่อกี้ว่าจะไปแล้วนะคือเตรียมงานไว้เตรียมอยู่นั่น แต่นี้โควิดเข้ามายุ่งมาก เพิ่มพูนพอกพูนใกล้เราต้องปิดหมู่บ้าน พวกที่ทำงานอยู่ที่เนี่ย พวกทำถนนอยู่ที่บ้านหัวนาคำก็ต้องหยุดงานเป็นเกือบเดือนเพิ่งมาทำใหม่ เนี่ย เขาก็เลยว่ายุ่งเหยิงนี่พวกโควิดโควิดนี่ก็เลยหยุด นี่พอหยุดนี่ว่าจะไป เนี่ย ไปบ้าน หนองนาแซงตำบลน้ำจันทร์อำเภอเชียกาย มันก็ยากกับโควิดอีก เพราะกฎกติกาของหมู่บ้านไม่พัก นี่ก็เราจะขอยายเล็กอยู่นี่เราได้โชเฟอร์แล้วนี่ ก็จะไปหลายวันอยู่นะ คงไม่คิดถึงกันมากตามไปถึงโน่นนะยายเล็กนะ เพราะว่าสมเด็จก็ติดงานบักวัดก็ติดงาน พ่อคงจะไปค้างอยู่ที่ บึงกาฬ เพราะว่าจากนั้นจากบึงกาฬจากวัดของ มหา มาถึงวัดที่หนองนาแซงก็ประมาณ60 กิโล เราไปกลับได้อย่างสบาย มาทำงานแล้วก็กลับทำงานแล้วก็กลับ เพราะว่าฝีมือขับรถตู้เห็นขับรถตู้ดีอยู่ <laughs> นั่นแหละ เพราะเราจะมุงหลังคาข้างหนึ่งไว้ซะก่อนนี่ เราก็จะเอาช่างยศไปด้วยไปทำห้องน้ำให้พ่อด้วยนะ นี่เนี่ย เราก็จะไปพักอยู่ที่ โน่นน่ะ คือจะไปก่อนสิ้นเดือน แล้วเมื่อ สิ้นเดือน รับวัคซีนเข็มที่2พ่อจึงจะไปอีก พอตอนนี้ก็จะยกศาลาแล้วตอนนี้ ยกศาลานี้ ประมาณสักสัปดาห์หนึ่ง ขอตัวสักสัปดาห์หนึ่งนะ อย่างนั้นอย่าตามไปก็แล้วกันนะมันน่าเกลียดนะ <laughs> นั่นแหละเนี่ยเราเห็นแล้วนี่เห็นโชเฟอร์แล้วนี่ เราตอนนี้เราไม่ยุ่งกับใครแล้วเห็นโชเฟอร์แล้วเห็นโชเฟอร์ว่างแล้ว <laughs> ก็ไปหลายวัน ตอนแรกก็ว่าจะให้เจ้าโซ่มารับ แล้วก็จะไปหาที่พักสักที่ คิดไปคิดมาก็เห็นแล้วนี่นะนี่เห็นแล้วครับผมว่างอยู่หลวงปู่ว่าก็พอดีนั่นแหละข้าวก็เสร็จแล้วนี่ให้พูดให้ฟังนะเราจะมุงหลังคานี้ให้เสร็จซะก่อนนี่ข้างนี้ พอมุงหลังคานี้เสร็จก็จะไปเลยนะ ไปเลยนะเราก็จะเลือกตั้งอยู่เนาะ กลับมาเลือกตั้งให้เข้าไปใหม่มันก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าต้องเร่งงาน ช้าไม่ได้ พอเร่งงานช้าไม่ได้ให้มันเสร็จ ในช่วงปีพ.ศ. 2564 เพราะว่าปีนี้เป็นปีมหามงคล ก็เลยคิดว่ามันอยากจะให้มหามงคลในปีพ.ศ. 2564 ไง เพราะเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีแม้แต่ คนที่อยู่ในหมู่บ้านเขาก็ปรับสภาพใหม่ ที่เคยหาเรื่องเราใส่ร้ายป้ายสีเราต่างๆนานาเขาเลยกลับสภาพใหม่ ดีดีดีแบบแปลกๆเราเลยปี64นี้ดีนะเอาแค่ว่า6ปี64นี่ดี มันตกอะไรล่ะ มันตกปี19ปีพอดีแต่ว่านี่มันก็เลยไปนะ เลยไปจนถึงปี65นู่นแหละเพราะจนถึง19มิถุนายนนู่น ถ้าจะพูดถึงนะมันจนถึงครบ60ปีเต็ม แต่นี้ยัง59ย่าง60นี่ย่าง60นะ ถ้าถึง19มิถุนายนเมื่อไหร่ก็คือ60แต่ต้องการให้สิ้นในปี64ในการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดป่าวิเศษชัยราม ถึงจะยังไม่สมบูรณ์แต่ขอก็เป็นรูปเป็นร่างไว้อย่างสมบูรณ์คือให้ยกศาลาก่อน ข้างล่างเราก็ไม่ได้ ไปเข้าไปยุ่งหรอก ค่อยว่ากันในภายหลัง ยกศาลาขึ้นแล้วก็ ทำบันไดขึ้นอย่างดี นั่นก็ดูแลรักษาอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ข้างล่างนั้นไม่มีปัญหาแล้ว คือเจตนาก็ยกศาลาขึ้นในสง่างาม ถึงจะอะไรข้างล่างนี้ก็ขอให้เอาปอกดินเอาอะไรเข้าไปให้มันเต็มไม่ให้น้ำเข้าไปก็คือจบ นี่คือการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดป่าวิสิตชัยราม สถานที่มหามงคล ดินแดนมหัศจรรย์วันโลกธาตุหวั่นไหว เราเลยอนุญาตให้ลูกขึ้นป้าย ทำไมจึงจะไปก่อนก็ว่าจะเอาป้ายไปติดไง เอาใบนี้ไปติดไว้ก่อน ใช่ไหมนะ เมื่อได้ไปแล้วก็จะ พาช่างยศไปทำอันนั้นด้วยไปทำ ไอ้นั่นของพ่อด้วยเพราะไม่มีห้องน้ำที่นั่นนะมันพังหมด ก็จะเอาโถส้วมเอาอะไรไปก็จะไปทำให้มันดีขึ้นหน่อย สัก สัปดาห์หนึ่งก็คงจะเสร็จ เพราะว่าช่างเรานี่ช้าเสียเหลือเกิน <laughs> กว่าที่จะกุ้ยเก้ได้ <laughs> ไม่นี่มือพ่อเท่าเก่าวันนั้นนะ เพราะว่าพวกลูกเขาช่วงนี้ในช่วงกรีดยางก็ไม่อยากจะรบกวนลูกเขา ช่วงทำเงินหาเงินหาทองใช้ไปก่อนเพราะว่าในช่วงระยะหลังมาเราก็ต้องได้ไปอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อปิดหน้ายาง ใช่ไหมล่ะเที่ยวไปโน่นไปนี่ไปโน่นไปนี่พอไปหลายวันเรามานึกตึกตองดูแล้วก็คุยกับลูกเขาแหละเมื่อกี้ เราคิดได้แล้วว่า เขาไม่ให้เราพักเราก็ไปพักกับเพื่อนก็กับหมู่เราที่ ใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะ ไปพักกับหลวงปู่ใหญ่เราก็ได้นี่ใช่ไหม <laughs> กลับมาหาบรรจงก็ได้นี่ ไม่ไกลกันนี่60 กิโลนี่ไปกลับแค่นั้นแหละ ใช่ไหมจบแค่นั้นแหละ ฉันเจกับหมู่หรือว่ามาฉันข้างหน้าแล้วก็ได้นี่ไม่เป็นไรนี่ ใช่ไหมล่ะถ้าไม่กฎระเบียบของหมู่บ้านเราก็ไม่เข้าไปยุ่ง เราไม่ไปทำลายกฎระเบียบหมู่บ้านนะเราก็เคารพกฎระเบียบนะเราไม่ใช่พระเป็นเปรตเป็นผีนะลูกก็เข้าใจด้วยนะพ่อนี่ ไม่ทำให้คนนั้นคนนี้เขาเดือดร้อนนะ ตั้งแต่เราเป็นเด็กนู่นเป็นหนุ่มเราไม่เคยทำให้คนเดือดร้อนจะช่วยคนนี้เป็นความภาคภูมิใจของเรา มีครั้งแรกนี่ที่เราประกาศถึงการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ ตั้งแต่ที่เราบรรพชามาเลยตั้งแต่อยู่ป่าอยู่เขาจนออกมาสงเคราะห์โลกนี่ไม่มี ที่จะบอกว่าบูรณะปฏิสังขรณ์จุดนั่นจุดนี้ไม่มีนี่เป็นครั้งแรกเลยนะ นี่พูดให้ฟังตรงๆนะ เป็นครั้งแรก และก็เป็นครั้งแรกที่ เอาบัญชีขึ้น ในเฟซที่บอกว่าการบูรณะปฏิสังขรณ์ดินแดนมหัศจรรย์วันโลกธาตุหวั่นไหว ที่วัดป่าวิเศษชัยรามศาลา พร้อมทั้งกุฏิหลังนั้น ที่วัดป่าวิเศษชัยยารามตำบลน้ำจ้านอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ เนี่ย เราก็เลยว่าเห็นโอ้พอดีประดิษฐ์ว่างพอดีนั่นเลย พอดี มองเห็นอยู่แต่เห็นยายเล็กเมื่อเช้านี้โอ้คิดถึงกันขนาดนั้นเชียวเลย อยู่คืนเดียว <laughs> จะตายแล้ว นะอันนี้คิดถึงกันไม่ได้นะ แก่แล้วนะ มันไม่เข้าใหม่ปลามันหรอกมันแก่แล้วนะอยู่ใกล้กันก็เหม็นเยี่ยวแล้วล่ะ <laughs> นั่นแหละเพราะว่าต้องได้ใช้คนแล้วล่ะเห็นลูกเขายุ่งยากนี่ เราพิจารณาดูอยู่โอ้พอดีมีบัดนี้พอดีนะ เราวิ่งกลับไปเอา นะ60 กิโลนี้เราก็ไปก็ชั่วโมงหนึ่ง ฉันเจก็ไปหรือว่า อันนี้ก็แล้วแต่ที่เรา สมบูรณ์นะ แต่นี้เราจะไปก่อน นี้เราก็จะติดต่อหมู่ก่อน ติดต่อหมู่ก่อน นี่เราจะไปก่อนนะคือจะไปทำห้องน้ำซะก่อน แต่ว่าขอให้ทำนี่สิก่อนนะเอาข้างเดียวก่อนนะ นี่วันนี้หรือการนี้เราก็ <laughs> ทำรีบทำมันเสร็จนะ <laughs> ถ้าทำเสร็จช้ามันก็ได้ไปช้านะทำเสร็จไวก็ได้ไปไวนะเอาข้างเดียวก่อนเอาข้างเดียวก่อนเพราะไม่มีใครมาช่วยเราหรอกมีก็พวกเราไม่กี่คน ถ้าหลวงปู่จะเหน็บก็เตี่ยวขึ้นมันก็ดูน่าเกลียดกลัวว่าลูกจะแชะแล้วก็เอาออกไปโอ้ยกูน่าเกลียดนี่นะน่าเกลียดนี่ไม่เอาดีกว่าก็ค่อยดูแลลูกไป เนี่ย ทุกวันนี้ต้องดูด้วยเนี่ยเพราะไม่รู้ว่าใครต่อใครมาเดี๋ยวก็ ถ่าย ภาพเอาโทรศัพท์มาถ่ายเรามันก็มาดูแล้วมันก็น่าเกลียด นี่เลยก็คือ ถ้าจะพูดถึงเรื่องพระวินัยนะลูกนะมันความสง่างามของพระภิกษุ นี่อยู่ที่ธรรมอยู่ที่วินัย ถ้าวินัยของพระไม่มีมันก็เหมือนไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะนะลูกนะ ให้ทำอะไรขึ้นแล้วก็สมเหตุสมผล จะพูดอะไรขึ้นแล้วก็สมเหตุสมผล นี่ถ้าพูดนี่ ถ้าไม่เคยหยอกนี่เราก็ไม่หยอกก็เหมือนหยอกต้าหยอกนี่เนี่ยเคยหยอกลูกเข้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาก็เคยหยอก ถ้าไม่เคยนี่เราก็ไม่กล้านะ กลัวว่าเขาจะว่าเรานี่เป็นพระชีกร นี่แล้วหยอกนี่เราก็หยอกลูกได้เหตุได้ผลก็ว่าหยอกที่เราที่บอกว่าคุ้นเคยกัน ทำวินัยนี่ก็คุ้นเคยกัน หยอกก็เป็นลูกเป็นหลานหยอกก็เป็นวงศาคณาญาติแล้วมันก็มาวันนั้น มาจากบ้านโนนนกหอ มากับแม่นั่นน่ะแม่อะไรล่ะ แม่อะไรชื่อลืมชื่อแล้วนะ แม่อรุณบันนั่น เขาก็นึกว่าเคยมานะก็พูดหยอกเฉยเลย พอเขาว่าเขามาครั้งแรกโอ้ยอายย้อนหลัง <laughs> มันเป็นงั้นนิสัยเรานั่นน่ะ นี่เป็นคนหน้าบางหน่อยนะจะหยอกใครสักคนนี่ก็ต้องระแวดระวังอันนี้ทุกวันนี้ดีขึ้นหน่อยนะ อดีต แก่มาแล้วรู้สึกว่า เริ่มที่จะหนาหนาขึ้นมานิดหนึ่ง พอกล้าพูดหยอก <laughs> คนนี้ได้กล้าด่าได้นะแต่ก่อนไม่เคยด่าใครไม่กล้าด่า ขนาดนั้นนะเรานี่นะ ตั้งแต่เป็นเด็กเลยตั้งแต่เป็นหนุ่มไม่เคยด่าใคร ไม่เคยพูดให้ใครเดือดร้อน ไม่เคยพูดเรื่องลามกจกกระเปด โอ้พูดดีขนาดนั้นนะเรานี่หน้าบางขนาดนั้นนะ เนี่ยมาฝึกนี่มาฝึกด่าใหม่นี่ ด่าตอนแรกก็ถามพวกนี้อยู่ด่าถูกไหมว่า เหมือนด่าอิสระเนคันเคียวนี่มันถูกไหมว่า แม่ว่าถูกอยู่ <laughs> ฝึกด่าลูกนะไม่ได้ด่าไปก็ขำไปขำไปนะ นี่คนเราไม่เข้าใจไง นี่พอพูดให้ฟังตรงๆนะได้จะพูดถึงเรื่องธรรมะนี่ เขาไม่เข้าใจเพราะเขาเป็นความรู้สึกแบบไอ้กุ้ยนี่แหละ ไม่ใช่วิสัยของผู้ดี บวชมาแล้วก็นิสัยของผู้ดีไม่มี พวกพระเราเนี่ยมันก็เลยต้องใช้คำพูดที่มันเป็นเหมือนไอ้กุ้ยคือไอ้ใช้คำพูดไอ้กุ้ยสอนไอ้กุ้ย หญิงก็เหมือนกันชายก็เหมือนกัน นะแปลกนะ แต่เราไม่เคยคิดระแวงกันอย่างนั้น ก็คิดว่าคนไม่ดีไม่กล้ามาบวชตอนแรกกันแต่ที่ไหนได้โอ้ คนไม่ดีไม่กล้าเข้ามาถือประพฤติปฏิบัติธรรมถือศีลแปดเราที่ไหนได้พอมาอยู่จริงๆมันไม่เหมือนที่เราคิด พวกนี้เราจะทำยังไงเราจึงจะปรับสภาพได้ก็คือต้องปรับสภาพ ของ กิริยาที่ดี คำพูดที่ดี มาสอนให้คุย นี่เรื่องของเรื่องมันนะเราก็เลยปรับสภาพใหม่นี่พูดให้ลูกให้หลานฟังนะเราก็เลยหาวิธีการพูดนะจะจำยังไงมันพูดไม่รู้เรื่องอะ เราจะลักษณะเปรียบเปยแบบผู้ดีสอน แบบพุทธเจ้าสอนลักษณะเปรียบเปยนี่เขาฟังไม่รู้เรื่องอะ นั่น โอ้เนี่ยแม้แต่สัตว์เดรัจฉานนี่เนี่ยมันสอนง่ายนะ ว่า แต่มนุษย์เรานี่ทำไมมันจึงสอนยาก พระพุทธเจ้านี่ ท่านอุปมาอุปไมยอย่างนี้อย่างนี้นะนี่ถ้าเราจะมานี่สอนสองคนนี้มันฟังไม่รู้เรื่องนะ เขาไม่คิดว่าเรานี่สอนเขานะบอกเขานะ เนี่ยเรื่องเขาเรื่องมันแล้วก็เลยเนี่ยเอาตัวนี้นะนี่โอ้ยทำไมมัน ไอ้ บ้าอย่างนี้นะจิตใจนี่เป็นสัตว์เดรัจฉานทำไมมันเป็นหมาอย่างนี้นะ เนี่ยตัวหมานี่มันยังสอนได้นะไอ้พวกเรานี่ทำไมจึงสอนไม่ได้เหรอ นั่นอย่างงี้ไปขี้กับหมาโน่นหรือเปล่า ก็ยัง ใช้คำพูดที่มันลดลงมา สอนให้คุยโอ้ ตอนนี้เข้าใจนะ พอได้ธรรมะรุนแรงหน่อยสะดุดหน่อย ก็ใช่มาวันนั้นน่ะ โอ้ทำไมภาษาผู้ดีนี่ฟังไม่รู้เรื่องนะ เราไม่เคยด่าใครนี่เรามาปรับสภาพ นี่ แต่ว่าการด่านี่ก็ได้ผลสำหรับผู้ที่ หวังที่จะรักษา ตัวเองหรือประพฤติปฏิบัติ ตะเกียกตะกายขวนขวายขึ้นจากหลุมลึกขึ้นจากมูดจากคูดจากกองขี้กองเยี่ยว ของเหม็น ตะเกียกตะกายชะล้างให้ดีแล้วเข้าสู่เครื่องหอม เสื้อผ้าใหม่ทาเครื่องหอมใหม่ นี่แล้วก็ไม่กลับเข้าสู่สิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นอีกผู้นั้นได้ดีนะ นี่คือผู้ที่เป็นไอ้กุยมาก่อนตะเกียกตะกายขวนขวายที่จะหนีจากไอ้กุยนี่ถ้าพูดถึงนะภาษาตัวนี้นะ ผู้ที่ตกนี่มันมีในพระสูตรนั่นนะผู้ที่ตก มีพระรูปพระท่านเทศ สอนพระราชาหรือไงนี่แหละ เราไปเปิดดู บุคคลที่ตกลงในโถส้วม ในกองมูดกองคูด ตะเกียกตะกายขวนขวายขึ้นมาจากกองมูดกองคูดแล้วนี่คือผู้ดีนะ ชะล้างร่างกายให้สะอาดสะอ้าน ใส่เสื้อผ้าใหม่ และบุคคลคนนั้นที่เป็นคนดีแล้วก็ไม่คิดที่จะกลับลงในกองมูดกองคูดอีก เนี่ย เราไปค้นดูนี่โอ้เข้าท่านะลูกนะ นี่พวกเราก็เป็นอย่างนั้นแหละถ้าจะตะเกียกตะกายขวนขวายขึ้นจากกองมูดกองคูดแล้วจะกลับลงไปหาวิมานอะไรนะ เป็นผู้ดีแล้วก็สมควรที่จะเป็นผู้ดีตลอดไปตลอดไป นั่นผู้ที่เขาตกทุกข์ได้ยากตัวแล้วกรรมลำบากนั่นวกกลับมานะเขายื่นมือเขาตกหลุม กองมูดกองคูด จมอยู่ในสถานที่ที่เน่าเหม็นแต่เขาเอามือออกมายื่นขอความช่วยเหลือ เราจะไม่ช่วยเขาเหลือนะลงตรงนั้นนะ แล้วก็สมควรยิ่งที่จะดึงเขาออกจากกองมูดกองคูดกองเน่ากองเหม็น แล้วก็ชะล้าง น้ำให้สะอาดสะอ้านใส่เสื้อผ้าใหม่ก็คือบอกเขา เรื่องสิ่งที่ดี และสิ่งที่ไม่ดีนี่สิ่งที่เธอทำมาไม่ดีนะนี่ดีเธอต้องทำอย่างนี้นะพระพุทธเจ้าบัญญัติอย่างนี้ศีลห้าต้องสมบูรณ์บริบูรณ์นี่สิ่งที่ดีนะนั่นเห็นไหมล่ะมอบให้เขาแล้วเนี่ยก็คือชะล้าง ร่างกายของเขาใส่เสื้อผ้าใหม่นั่นแล้วก็บอกเขาห้ามเขาไม่ให้กลับลงไปในสถานที่นั้นอีกเมื่อเขารู้แล้วว่าสถานที่ที่เขาอยู่ เป็นสถานที่เน่าเหม็น เป็นสถานที่ที่มีแต่ความทุกข์เขาก็ไม่กลับลงไปสถานที่นั้นอีกเข้าใจอย่างตอนนี้ นั่นแหละการที่จะสอนคนสอนอย่างนั้น บางคำก็แรงหน่อยบางคำก็นุ่มนวลแล้วแต่นะอันนี้พูดให้ฟัง นี่เป็นคำพูดใหม่ แต่ตอนแรกไม่กล้าไม่มี ไม่เคยพูดด่าใครตั้งแต่เป็นเด็กอะ จนเป็นหนุ่มไม่เคยด่าใคร นี่นะพ่อแม่พี่น้องนี่ จะเกรงใจเรามากเพราะเราไม่เคยด่าใคร ถ้าไม่พอใจล่ะจะทำยังไงเกลียดโกรธไหมโกรธ ถ้าได้โกรธแล้วก็ไม่มีที่จะจบสิ้นเหมือนกันเรานี่ เป็นนิสัยที่ดิ่งแต่ถ้าโกรธแล้วไม่พูด เดินหนี เนี่ย แล้วนึกถึงแม่เรานี่เวลาที่ ตั้งครรภ์ใหม่ๆรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์ ปั๊บเลย นิสัย ของผู้หญิงที่ชอบพูดเงียบ แม่พูดให้ฟัง พอตั้งครรภ์ลูกเท่านั้นนะว่างี้นะ แม่ เป็นนิสัยใหม่ ไม่อยากพูด ทั้งในนี้แน่นปึ๊กคนว่าแปลกนะลูกคนว่างี้นะนี่พูดให้ฟังนะแม่เสียแล้วล่ะถ้าแม่ไม่เสียก็คงจะได้ยินคำนี้จากปากแม่นะ เวลาโกรธน้ำตาร่วง ไม่ต่อล้อต่อเถียง แต่เจ็บในใจลึกๆแค้นอยู่อย่างนั้นว่าการแพ้ท้องของลูกคนอื่นมี แต่การแพ้ท้องของลูกชายคนนี้ไม่มี เวลาที่รู้ตัวเองว่าท้องไม่หิวอะไร เข้าใจยัง มหัศจรรย์ตรงนี้แหละ ไม่หิว ไม่คิดหิวนั่นหิวนู่นหิวนี่เหมือนกับที่คนแพ้ท้อง นิ่งเงียบไม่พูด ว่า ตอนนั้น ตอนที่ท้องเรานี่นะ แม่ย่า ไม่พอใจลูกสะใภ้ อยากให้พ่อนี่หนีจากผู้เป็นแม่ท้องเรานี่แหละ แม่พูดให้ฟัง ก็เลยหาวิธีการกีดกันลูกสะใภ้ ได้ลูกหลายคนแล้วนะ แต่ตอนนี้ผู้เป็นแม่ย่าไม่พอใจอันนี้พูดให้ฟังนะพูดถึงเรื่องว่า เวลาที่ท้องเรานี่แม่เป็นยังไง คิดถึงพ่อมาก เอาพ่อเอาเขาแม่ย่าเอาพ่อไปที่บ้าน คิดถึงพ่อมาก คิดถึงแล้วก็คิดถึงแบบสุดหัวใจว่าละ เพราะตัวเองก็ตั้งครรภ์ ความรักนี่สุดเลยว่างั้นนะ ได้ตะกร้า หาวิธีการบอก พี่บอกน้องว่าจะไปเก็บเห็ดหรือจะไปหา ของกินเก็บผักเก็บอะไรพอได้กิน ได้ตะกร้าตะบุง ไปแอบดูผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นผัว พ่อใหญ่มีดูที่ นั่น เวลารักก็สุดกันว่างั้น แต่เวลาได้โกรธแล้วสุดเหมือนกันเพราะว่างั้น เวลาที่ตั้งท้องตั้งครรภ์ตั้งท้องเรานี่ เนี่ยเวลาที่เราคลอดออกมาเหมือนอย่างนั้นเลย ดูเข้าใจยัง เหมือนอย่างนั้นไม่มีผิดเลย เนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ ยุ่งเหยิงวุ่นวายในการกิน ยิ่งบรรพชามายิ่งจบเลยพออยู่พออะไรพอฉันคือจบเลยเรานี่ไม่ได้ยุ่งเหยิง ตั้งแต่เป็นฆราวาสเหมือนกันนะ อดข้าวทำเพียรตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่นเรานี่ แปลกนะ คนไม่ชอบพูดเนี่ยทั้งวันนี่เงียบ เนี่ยแต่ถ้าได้เกลียดใครนี่โห จะฟ้าดินถล่ม เหมือนกันรักใครก็มันฟ้าดินถล่มเหมือนกันเหมือนแม่นะนี่พูดถึงว่าเวลาแม่ตั้งครรภ์เราทำไมในความรู้สึก ของแม่มันจึงเคลือบกับเรา และความรู้สึกของเราทำไมจึงไปเคลือบกับแม่งั้นนะนี่แปลกนะ นี่แปลกที่สุดเลยนะจิตใจนี้หนักแน่นเหมือนกับภูผาว่างั้นแหละ มันดิ่งไปแต่มันดิ่งไปแบบทางคนมีกิเลสนั่นแหละเพิ่นว่างั้น แปลกนะพอคลอดลูกมาแล้วก็จึงทราบเพิ่นว่าอย่างนี้นะพอคลอดลูกพอคลอดเรามาปั๊บแม่จึงปรับสภาพเป็นปกติได้ โหเพิ่นว่าตั้ง9 เดือน น่าพิจารณาดูนะลูกนะนี่แปลกตรงนั้นนะนี่พูดให้ฟัง พูดถึงว่าการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ วัดป่าวิเศษชัยารามและกุฏิหลังนั้น แล้วก็พูดถึง ความยิ่งใหญ่ ของการเข้าปฏิสนธิในครรภ์มารดาเหล่านี้นะ แม่รับทราบ และเราก็รับทราบผู้เป็นแม่นี่ถ้าไม่รับทราบแล้วเราทำไมจึงมีนิสัยแบบนั้นเหมือนที่แม่ตั้งครรภ์เราเลย เนี่ย เมื่อเข้าปฏิสนธิในครรภ์มารดา ทำไมแม่จึงเปลี่ยนสภาพได้ทั้งหมดเลย นั่นเวลาที่เรา คลอดออกมาแล้วตั้งแต่เป็นเด็กเราไม่เคยด่าใคร แต่ถ้าได้เกียรติโอ้ฝังลึก เข้าใจอย่างเหมือนนั่นนะ เห็นเวลาที่จะทำอะไรนี่ ต้องให้สำเร็จ เข้าใจอย่างตอนนี้ เนี่ย เมื่อเราปรารถนาอรหันตผล เราต้องเป็นพระอรหันต์ให้ได้ ถ้าไม่สามารถเป็นพระอรหันต์ได้ขอตายโดยถ่ายเดียว เนี่ยขนาดนั้นนะ ทุกวันนี้วางภาระพออยู่ได้ เมื่อเป็น15 ค่ำเดือน 10ผ่านมานี่ ปีพ.ศ. 2545นี่เป็น15 ค่ำเดือน 10ผ่านมาอยู่ได้นะ แต่กว่าที่จะปรับสภาพได้ตั้งแต่เป็น15 ค่ำเดือน 10ปีพ.ศ. 2545จนเพิ่งมาปรับสภาพได้ ปี 64ลองคิดดูนะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2545มาปรับสภาพได้ ปี 64 เริ่มเป็นปกติ เริ่มวางโน่นวางนี่ได้ อุปทานตัวยึดมั่นถือมั่นเริ่มที่จะวางตามกาลเวลาของแห่งอายุสังขาร อยู่ได้นะตอนนี้นะจะพูดหยอกลูกพูดเย่ลูกพูด สวนสีเฮฮาลูกเล่นอยู่ได้สมัยก่อนไม่ได้นะ สมัยก่อนไม่ได้ไม่เล่นด้วยเลย ทุกวันนี้หยอกลูกได้ เล่น ถ้าพูดถึงนะ ถ้าพูดเล่นนะ ถึงหยอก แต่ถ้าพูดเล่นเนี่ย มันไม่ได้เล่นแบบที่ลูกคิดนี่ พอเวลาที่จะพูดเล่น ตัวนี้ต้องพูดที่เข้าใจจริงๆ พูดเล่นหยอกเล่น แต่ถ้าหยอก มีทั่วไป แต่ถ้าหยอกเล่นมีเฉพาะผู้ที่ใกล้ชิดจริงๆมีเล่นด้วยไง นอกนั้นมีหยอกเฉยๆ ผู้ใกล้ชิดจริงๆเหมือนกับไอ้หิวเหมือนสมเด็จอย่างนี้ อันนี้พูดหยอกเล่น เหมือนกับลูกเรา แต่คนอื่นพูดหยอกได้แต่ไม่ได้เล่นเข้าใจอย่างอย่าแกนะอันนี้พูดให้ฟัง เพราะว่านี่ก็เตรียมพร้อมอยู่นี่ ก็เลยเห็นแล้วก็พอดีเห็นประดิษฐ์ว่างพอดีเลยก็แจ้งข่าวนี้ให้กับยายเล็กทราบกลัวว่ายายเล็ก จะคัดค้านหรือว่าจะคัดค้านยังไงก็ค่อยว่ากัน ไม่ให้ไปละไปแค่2 วัน 3 วันก็แล้วแต่นะ อยู่ห่างกันไม่ได้คิดถึงกันมากว่ากัน <laughs> เอาแค่นี้ลูกนะขอโมทนาด้วยสาธุสาธุลูก